สวัสดีค่ะ มาเจอกันกับนีน่า Pretty Bell นะคะ วันนี้นีน่าไปช้อปปิ้งกับคุณแม่มานะคะ ได้มะม่วงมาลูกเล็กๆนะคะ เปรี้ยวสะใจมากเลยค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ ซื้อหมดไป 30 เหรียญค่ะ ก็ประมาณ 1,000 บาทได้ค่ะ นานๆทีนะคะ จะเจอมะม่วงเปรี้ยวกรอบแบบนี้นะคะ ต้องรีบจัดเลยค่ะ น้องนีน่าชอบกินมะม่วงเปรี้ยวค่ะ มารีวิวต่อด้วยอ้อยนะคะ แม่น้องนีน่าซื้ออ้อย ลำนี้นะคะ 3 เหรียญ 99 เซนต์ค่ะ คิดเป็นเงินไทยนะคะ ก็จะประมาณ 120-130 บาทค่ะ แม่น้องนีน่าซื้ออ้อยมาเพื่อ ไหว้พระนะคะ ค่ะ มาต่อด้วยมะละกอค่ะ มะละกอปกตินะคะ จะไม่ค่อยเจอลูกยาวๆอย่างนี้นะคะ ส่วนมากจะเจอลูกมะละกอสั้นๆกลมๆนะคะ แม่น้องนีน่าเจอก็รีบซื้อเลยค่ะ มะละกอลูกนี้นะคะ ตกที่ 5 เหรียญนะคะ ถ้ารวมเป็นเงินไทยคร่าวๆก็ประมาณ 150-160 นี่แหละค่ะ จำไม่ได้นะคะว่าตกพาวละเท่าไหร่ค่ะ ค่ะ มารีวิวต่อนะคะ แม่น้องนีน่าก็ซื้อเป็ดค่ะ เพื่อที่จะมาทำลาบนะคะ ครั้งหน้าจะทำลาบเป็ดค่ะ เป็ดตัวนี้นะคะ แพ็คละ 13 เหรียญจุด54 เซนต์ค่ะ คิดเป็นเงินไทยนะคะ ก็จะตกประมาณ 450 บาทค่ะ ตามมาด้วย ฟักลูกอ่อนนะคะ ที่จะมาทำต้มจืดนะคะ น้องนีน่าชอบมากเลยค่ะ แม่น้องนีน่าซื้อมา 3 ลูกนะคะ 3 ลูกนี้ตกประมาณ 7 เหรียญค่ะ คิดเป็นเงินไทยคร่าวๆนะคะ ก็ตกประมาณ 200 กว่าบาทค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ จะจัดการกับมะม่วงเปรี้ยวนี้ค่ะ น้องนีน่าชอบกินมากๆเลยนะคะ นานๆทีจะมีมาขายทีนะคะ สำหรับมะม่วงลูกเล็กเปรี้ยวแบบนี้นะคะ ไม่ค่อยจะเจอสักเท่าไหร่ ถ้าเจอแล้วรีบคว้าไว้เลยค่ะ ยิ่งกว่าเจอขุมทองอีกนะคะ ค่ะ แม่น้องนีน่าก็มารีวิวผลไม้ที่ส่งมาจากเมืองไทยนี้นะคะ เป็นไงคะ น่าทานไหมล่ะคะ ค่ะ ยังไงก็ฝากช่องของ Nina Pretty Bell ไว้ด้วยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ